แดด สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
สบายดีเด้อพี่น้อง
เมียนเฮือนเดี๋ยวนี้นะเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเบิดมือฮะก็ได้คลิปหนึ่งพี่น้อง เมียนเฮือนเมียนทางในเคลียร์สำละสะสางเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง สลอยมีของมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเบิ่งพี่น้องเนาะ ซื้อมาเมื่อวานค่ำวานนี่ แต่ว่าเขายังบ่ได้ ให้ทุกคนเบิ่ง แดนแดนแดนพี่น้อง อันนี้คืออะไร อันนี้คือตู้เย็นตู้ ตู้แช่บ่
แม่น
เชื่อตู้เย็นก็ได้เนาะ ตู้แช่
อันบ่แม่นตู้แช่แข็งตู้แช่
อืม ไปใส่พักไว้
นี่พี่น้อง
ไว้สิเอาเบียร์มาขายนำ ไปเอาเบียร์มาขายหามาลาพี่น้อง มันจะไม่ได้ไปซื้อไก่ พอดีได้ใส่พักใส่อะไรเนาะ
แม่น
ตู้เย็นตัวนั้นก็ใส่แล้วกลิ่นมันเต็มเลย
ตู้แช่ตัวนั้นก็เอาไว้ใส่ของกิน
อันนี้ก็จะเป็นหมากเล่น
อาหาร
หนึ่งสองสามมีสี่สัตว์เนาะ ไปแช่พักแช่หยังพี่น้อง อันนี้น่ะ สลอยสื่ออยู่ในบ้านเฮานี่แหละ อันนี้นะ มีไปแล้วเนาะหมักแตงถั่ว คืออิหยัง อิหยังบ่ได้ก็คือค่ะปลาหมึกกับอันหัวหอย เสียดายเงินได้บอกมาเลยกันเนาะพี่น้องเอ้ย มาแล้วเขาก็สิเก็บใส่กล่องเลยก็ซื้อกล่องมาให้ ซ้ำนี่นะพี่น้อง มันมีต่อซองประตูอะเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นเงินเงินหลายก็จะเอาแบบซองประตูมันแล้วเลยอันนี้นะ อันนี้ก็ได้คือกัน หาดมันก็บ่ได้ใหญ่เด้ สมมุติว่าต่อไปเขามีร้านขายเครื่องอิหยังหั้นนะ ก็แช่ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่า ถ้ามันเฮ็ดทางหน้ามันก็บ่ได้ร้านใหญ่ปานใดเด้พี่น้อง ทางหน้าบ่อนจอดรถนี่นะ คิดไว้เนาะ ใส่เบียร์แน่อันนี้นะพี่น้องสลอยซื้อมา หมื่นหนึ่งกับสองร้อย อันนี้นะ ตู้แช่ แม่เพิ่นเพิ่นยิ้มเปยมาวาน ดีใจแฮง หมื่นหนึ่งกับสองร้อยเขาเจ้าเอิ้นหมื่นเอ็ดนั่นแหละพี่น้อง
แล้วจั่งเอาไปซื้อเบียร์มาใส่เนาะกับไอ้น้ำเปล่าน้ำหยังนะเวลา น้ำเปล่านะ
กินตำบักหุ่งเผ็ด
แม่น เอามาแช่
ซื้อเบียร์แล้วมาไว้หามาลาพี่น้อง มาหามาลามาขายหามาลา อันนี้สำหรับไปซื้อมาขายคือกัน สิทยอยค่อยเอามานะเพราะว่า อีกอย่างนั้น บ่อนจุดรถเฮาก็บ่ทันได้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ต้นทุนบ่หลาย
เริ่มแรกก็จะเฮาก็บ่ได้คาดหวังหยังกับมันหลายดอกพี่น้องว่าสิขายดีหรือขายบ่ดีก็เปิดไปขายไปเรื่อยๆ เพราะว่าตู้แช่นี่ก็ ต่างเฮาซื้อมาไว้กินจังซี่นะ ไว้กินแล้วก็ขายนำอันนี้ก็สิเป็นพวก อาหารแช่แข็งหยัง
นี่อาหารแช่แข็งพี่น้อง
อืม บาทเก้าเล็กๆเนาะ
ตู้มันใหญ่เนาะคักนี่
ค่อยเริ่ม
ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ค่อยเป็นค่อยไปทีละก้าว เห็นอยู่ คือ ก็ได้มาครบเลยเนาะจำพวกแบบนี้พี่น้อง แต่ว่ายัง ยังทางหน้าแบบก่อยังทางนั้นแหละ ก็ยังเงินหาเงินทุนมาซื้อของเขาล้าน มันนี้จักวันพุธเนาะ มื้ออื่นจะสิจัดเตรียมของอิหยัง กล่องกล่องใส่อาหาร
แล้วว่าเอาออกมาเลย เอาใส่มันจะมาทับกันเอาเอามาเล่นใส่ก็ได้
เนาะ มันอย่างงานอะไรเนาะ
กล่องใส่อาหารมานี่ กล่องถือมาเตรียมพร้อมนะ เนาะ
เนี่ยยังพันแล้วเลย
บ่พอเนาะกล่องน้อยเอาตัวนั้นบ่
มันก็เมียนเฮือนแล้วพี่น้องเมียนก็
บ่พอนะก็ได้ ต้องใส่ซองกล่อง อันนี้ใส่ถุงยางก็ได้ก่อน
มันสับง่าย
เอาใส่ตัวนี้ลูก มักเพชรก็ยังบ่ได้แกะไว้ แบบไปตากแห้งไว้เนาะ แล้วเราตำยังตำง่ายเนาะมันสิขอบเลย
เวลาที่ตำจังล่างเอาอันเนี้ยคันล่างแล้วมันเสียนี่
อันนี้นะ
คันเด็ดขวดแล้วมันจะเสียไว้
แค่น้ำมันนี่นะไปซื้ออันนั้นเนาะซื้อมันหัวมาไว้มื้ออื่นแล้วก็เปิดแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
เปิดมือเอาอย่าเอาอันนี้ลง
เฮามีเบิดแล้วเด้ ไอ้หนึ่งหมื่นกับสองร้อยอยู่ไทยน่ะราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องแบบนั้นรุ่นยังก็เอื้อนนี่
เซนเด
เซนเด เซนเดพี่น้องมันมีแบบสเตนเลสนะดีได้แบบนั้นนะแพงสเตนเลสนะ
แซนเด
มันออกเหงื่อเนาะ
ว่ามีกระตังเพื่อสิเบิด
ใส่ก็บ่ใส่หลายใส่หมากสองหมากใส่หลายก็มันก็บ่แซ่บ
ซื้อของมาไว้หลายๆเพราะว่าเขาขึ้นสวรรค์จังซี่เด้ ซื้อมาไว้หลายๆรถหยังกับแบบว่าเราบ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเลยอีกอย่างทางไปทางมันก็ลำบากจังซี่ เรามีบ่อนเก็บอยู่บ่ต้องห่วงเนาะ กินน้ำขายน้ำจังซี่นะ มักเล่นเวียงจันทน์ เก็บของเข้าตู้ อันนี้ปลาแดก ไปซื้อของใช่ไหมหาปลาหมึก รถจักรไปปักซองบ่ สิไปเปิด
ชื่อหยัง
น้ำสาวก็เปิดขายแล้ว บ่ได้ว่าสิมีพิธีรีตองดอก บางทีก็แซงคุณยายห้ามมือห้ามมือ เปิด เปิดเอามือเอาวันมันมือนี้วันที่ยัง แต่มือมันพาหัสเด้
ไม่รู้
มีแต่ไม่รู้
หามื้อซะก่อนจั่งสิเปิด
ไปเอาอยู่ตู้นะมาใส่ตัวนั้นก็ไปล้างคือกัน
ยังบัก
พอเขาใส่เขาจึงล้างเอา
ผักมันจั่งบ่ช้ำเนาะ
อืม
บัดแล้วเราสิใช้เราจั่งเอาออกไปล้างเอา เริ่มเตรียมของนั่นนี่ใกล้สิแล้วเบิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิหามื้อเปิดแล้วล่ะ รอติดตามรอชิมได้เลยเนาะพี่น้องรอสั่งสาวหลอยเลย ร้านส้มตำก็
แบ่งเอามาเพิ่ม
เอฟ ซี เพิ่นว่า
ลงลงเอามาแบ่ง
เพิ่นก็บอกหลายชื่ออยู่เนาะ พออั่นเอามาคิดทบทวนก็มีแต่ชื่อดีๆบ่รู้สิตั้งชื่อหยังเลยพี่น้องเนาะคิด เปิดร้านไปซะก่อนเนาะ
มันสิเปิดไปซะก่อนแหละพี่น้องเอ้ยเริ่มแรกก็ได้ แข็งคักเนาะมาเล่นแบบนี้เนาะ เอามีแล้วตู้แช่กับอันนี้กันเนาะ เดี๋ยวสิเอาไว้ทางในแหละก่อนพี่น้อง เอาไว้ทางในแหละก่อน บ่ซ้ำดอกซ้ำนี่ มันบ่ได้เครื่องมันบ่ ค่ำแล้วไวไวเดี๋ยวแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย สิเบิดปีละเดือนเดือนสิบสองเนาะ เดือนนี้เดือนสิบสองนะพี่น้องเอ้ย เอ้ยปลาแดกเขาได้ปุกเดียวนี่
กระปุกเราบ่ทันมีใส่เด้ คันไปตลาดก็ต้องซื้อกระปุกมาใส่ บ่มีบ่ใส่
อันนี้ปลาแดกซุปบ่ นี่ปลาแดกซุปกับดีบเด้นี่พี่น้อง ให้ต้องจัดต้มเจ้าแดงเนาะเอ้ยเนาะ
หึ
อืม
อืม
ผักพวกเครื่องเอามาใส่อันน่ะบ่ ใส่กล่องอยู่
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันสิกลุ่มได้ดอกเนาะ
บ่เด็ดขอนมันก็ได้เฮ้ย
เด็ดมันจังรู้ได้ บ่เน่าเห็ดแบบนี้นะ เก็บได้นาน
แม่นบ่คือจองบ่เด็ดแล้วจังเก็บได้โดนกว่า
อืมเด็ดแห่งเก็บได้โดน ควันมันจะเปื่อยไง ปีนี้ได้สำนีก็โอ้ดีใจเลยพี่น้องเนาะ ปีนี้ได้สำนี ติดหนี้ได้ตอนนี้ ติดติดหนี้
ปิดปิดขอนไว้นะพี่น้อง เอาก็บ่ต้องล้างน้ำแล้วจั่งใส่กล่องเด้เราก็อั่น ว่าสิใช้ว่าสิไปใส่จั่งไปล้าง
อันนี้นะเขาอยาก เขาอยากใส่ไว้พี่น้อง เขาล่างแล้วจะไม่เสด็จน้ำจังอัน เอามาใส่ก็ได้ เอาปิดแล้วจังไปล้างล้างได้ พอตอนตัดมาก็ต้องมีโคกอันหนึ่งเด้เนาะ มาไว้ล้างนั่นล้างนี่
แม่น เอาไว้ล้างผักล้างหยัง ล้างแล้วก็ล้างอีกรอบ
เดี๋ยวสิตำก็จังล้าง จังบ่เสีย
บ่เสียง่าย
สิตำจังล้างเอา
ก็ดีได้นะพี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีเอื้อยแบบซอยคิดซอยเฮ็ดจังซี่เนาะ ยังบ่ได้ออกหน้าสมแม่อยู่หน้าเลย
อืม แม่จักเราเห็นหยังเรา เลาะเบิ่งสวนผักเลานั่นล่ะ
ซื้อมาเลย
ปิดไปเลย ปิดไอ้เทิงมันยังสั่น
บ่มันได้เลยนี่ นี่ก็บ่อันนั้นแล้ว
คือจังว่าตู้นะก็มีอีกบ่พริกอะ
มันแล้ว
เบิดละ
ไอ้สิแกออกเลยเนาะ
แกะออกทำความสะอาดไว้
มันอันหกเลย
เฮาสิเปิดแล้วเด้ แกะออกแล้วก็ ทำความสะอาด
มันบ่ค่ำแล้วไปซื้ออัน หอยว่าเฮ้ย ไปซื้อใส่กับข้าวได้เลยเนาะ
ค่ำแล้ว
แต่ยังไม่ได้ไปลองวางเลย โอ้มันยอมแต่ขี้ฝุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ตูดออกมาก่อน
ฮะ
คือบ่ตูดออกมาก่อน
ไอ้กระเตาปรี เดี๋ยวสิมาแกะกล่องสมบัติมาให้มาของเราเลย
ตู้ขายกับข้าว
นี่มีดตัวนี้มันจะเข้า
มีดตัวนี้เขาอันนี้
ใหญ่คักนี่ ส่ำสิขายกับข้าวเนาะ
ตู้ใส่ปิ้งไก่
ตู้ใส่ปิ้งไก่ใส่กับข้าวจ้า
ตูดออกมาด้วย เอาด้วย
ว้าว ยามมื้อแลงก็ต้องได้หาผ้ามาปกพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
เพราะว่าขี้ฝุ่นได้บ้างเฮานะ สิได้ล้างตลอดแล้วนี่
เช็ดคุมื้อ
ถ้ามันขี้ฝุ่นขวาต้องล้างอย่างเดียวเช็ดบ่ได้
มันเข้าบ่ได้ตู้กระจกนี่
อันนี้เท่าไรก็เอ้ย
สองพัน
สองพันเลยนี่เลย สองพันเลย
ไขแล้วก็ปิดโลดมันก็บ่เข้าดอกขี้ฝุ่น
เครื่องฮอดแล้วบอกเลย เครื่องพี่เล็กค่ะ
จักยังบ่ฮู้ ยังบ่ได้แชตถามเลย
ฮอดแล้วบ่จักสิไปเอามันสิเมคอัพเด้
แทนแท้
แทนแทนแทน กับข้าวอีแม่จะปิ้งไก่จังซี่เนาะเอ้ยเนาะ
ใส่ปิ้งไก่ปิ้งนั่นปิ้งนี่
ใส่มะฮุ่งเฮายำเฮาเข้าไว้นี่เนาะ
บ่ ตายำก็เอาตัวเขาตู้เย็นมันจะกรอบ
เออ เออเฮามีตู้ไอ้เนาะลืม เฮาก็เสียบเป็นถุงน้อยๆน้อยๆไว้คือบ่มีเว้านะ เวลาขาย ปลาหมึกลวกไว้ จากโคกซองโคกจังซี่เนาะใส่ซองถุงเลยเนาะ บ่ลวกไว้หลายยันขายบ่ดี
ปลาหมึกปลา ปลาหมึกปลาอันนะตัวดิบนะเราต้องใส่เป็นถุงน้อยๆน้อยๆไว้พอดีตำโคกหนึ่งโคกหนึ่ง
นี่แหละ
เป็นสูตรหั้นนะทั้งปลาหมึกแต่ยังรวมกันนะ
อืม ลวกไปเถอะ
แล้วเวลาเราลวกเราก็เอามาเป็นสูตรสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งลวกสดๆแล้วก็ตำ ซื้อมาแล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ถุงรวมกันนะเป็นสูตรหนึ่ง โอ๊ยก็เอาติดอันนี้นะ
อืม บ่ได้งามเลยบ่ได้
โอ้ยก็ขูดออกเลยเนาะ
ออกบ่ กะมันติด
พูดออก
เอาอันนะ
ไอ้ก็สิประกอบให้เบิ่งเลยเด้อ
เอาน้ำมันนะนะทำเอาน้ำมันมาอันนี้
ประกอบ
มันพืชนะ
น้ำมันรถจักรน้ำมันอันนี้ มาลูบๆแล้วมันกาวมันออก ลบมันออกลบห้อยกาว นะเด้อ
เตาปิ้งเผาปลาเลยเนาะพี่น้องแบบนี้ คือสิคักแล้วนี่นะเผาปลานี่มันใหญ่แฮง
เอาออกมาข้างนอก ประกอบไปเอาออกมา
ประกอบเตรียมไว้
อ่ะเก็บไว้ เตาปิ้งใหญ่เองไอ้เผาป่าก็ได้
ปิ้งได้ฮอดงัวน้อย ใหญ่แฮงอีหลีดอเนาะ
โอ้โอ้โอ้ อันนี้เท่าไรก็เอ้ย
พัน สามร้อยห้าสิบ
พันสาม คันบาทเฮาขยันสองพันกว่า ไหล
พันสามร้อยห้าสิบบ่วะหรือพันสี่ร้อย ประมาณนี้ละ
ป้าคือหนักแค่นี้
เอาก็เอาแบบดีเนาะ
เดี๋ยวสิประกอบก่อนนะจ๊ะ
กรอบแล้วแหละพี่น้อง
อยู่ประตู
ประกอบแล้วแล้วจ้า มันเป็นสแตนเลสเว้ย
เป็นเล็ก
เออถึกแล้วยู่เข้ามาพุงเออ
น่ากิน เออมันมีเตาปิ้งอันนี้เลยมันบอกเออมันถอดออกไปล่างได้เนาะ
ก็ได้
โอ้ยสบายเลยพี่น้อง
แม่น
มันไม่ได้เข้าขี้เมียงนะนี่นะ เขาล่างตลอดมันก็บ่ได้เน่าไว้ดอก
เอาย่างแล้วเราก็ไปล้างตลอด
อ๋อ
ถ้าสมมติว่า คันเราดังไฟหน่อยๆก็ดังอันนี้ก็ได้แล้วเราก็บ่เป็นหยัง
อืม ปิ้งแต่ทางใน
อืม
สมมุติว่ามันบ่อยากอันนั้น
อันนี้มันปิ้งได้บ่นี่
ก็ปิ้งได้
บ่ใส่ถ่านหรือว่าใส่
ใช้ท่านั่น
ใส่ถ่าน บ่ใส่ถ่านอันนี้เลย
ใช่
โอ้ยได้ได้ได้มันก็บ่ได้สูงเลยนะ
มันก็ได้คือกัน
เออน่ะ ใส่ถ่านดวงเดียวก็ได้ถ้าเราจะปิ้งใช่ไหมเราก็ใส่กล่องเดียว
แม่น
อืม
มีแต่ชุมเจ้าแหล้วว่าเอื้อยซื้อไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เผื่อไว้เลย
ก็ใหญ่อยู่
พอดีละเผาปลาเรา
อืม
เผื่อมีคนนั่นสั่ง
ตู้แช่ก็ได้ไหม
เนาะ
ตู้แช่ได้ใหม่แล้ว
ส้มตำปลาเผาเนาะพี่น้อง พอดีเข้ากันอำลำแล้วนี่
ปลาเผาส้มตำ ตำมะคุ้งเลยค่ะ
เจ๊ลอยปลาเผาส้มตำบ่
อย่าเอาเจน้ำหนาเพราะ
เนาะ
เงินบ่มีเอาเจ
เอาอัน
อย่ามาเอิ้นเจ๊มันเป็นอะไร
เอาเจ้า
บ่ เอาเจ้าบ่เห็นดอกส้มตำยายนั่นยายนี่เห็นบ่เจ๊นั้นเจ๊นี้เห็นบ่คนขายส้มตำเขาเจ้าเรียกกันแนวนี้เลย
บ่เว้ามันเลยอิหยัง
แต่ก็บ่รู้เนาะ
อันนี้กุญแจมันนะลองล็อกมึงดู น่ะมันล็อกได้ แต่ ประตูมันมีแนวล็อกอยู่
ก็ย่านบ่มีแนวลอกมันนี่
ที่ว่าเอาห่วงยันบ่มีแนวล็อกมันมีแนวล็อกอยู่ เออ
ก็มีกุญแจล็อกมันอยู่เด้นี่
มันล็อกได้
น่ะ
อยู่มาเบิ่ง
อยู่ได้มาเบิ่งแม่
มันอยู่อยู่
แซงข้าเจ้าย่านบ่อยู่เจ้ากับข้าเจ้าซื้อแล้วเจ้าต้องไปอัน โซ่นั่นน่ะเอามาโซ่มามัดไว้นี่ เออ เราย่านเขาคนมาหลักของเขาแสงน่ะ มาใส่โซ่ไว้ แต่เฮากับคันมีหันเฮาก็ลอกไว้ซื้อก็ได้เนาะเอ้ย
แม่นแม่น บ่เฮือคันเฮือนคนมีประตูหน้าบ้านนะบ่ย้านลักดอก เรามีประตูอัดหน้าบ้านล็อกหน้าบ้านแล้วก็แล้ว
เตรียม
ได้พี่น้องงามบ่เนาะ
อันนี้ต้องเอาอันนะเอาไขควงมาหั่นอีกด้วยค่ะ
พอดีเลย
อันนี้บ่แจบนะซื้ออันนี้นะ
เดี๋ยวสิคันเข้าใหม่ เดี๋ยวสิคันเข้าแจบๆ
ซื้ออันนั้นมาอุดเขาห้องอย่างยาแนวบอกบ่แม่นบ่แม่น
ซิลิโคน
ซิลิโคน
เออมาอุดนี่มันบ่แจบเนี่ย
มายิงซื้อซิลิโคนมายิง
แม่นยิงยิงยิงนี่ยิงเขาดีแล้วก็ยิงขางมันบ่แจบ
มาใส่
บ่พาวหันเขาซะ
แต่จริงมันมีตู้น้อยกว่านี้นะเอื้อเนาะ
มี
งามเลย
มันพอจะกระเทิน
แต่บ่ลื่นกันหลายร้อยเพราะว่า
เออบ่ลื่นกันหลายร้อย อันนี้ก็บ่ลื่นกัน
มันเสียเสียกลยุทธ์การขาย
ได้หลายอย่างอยู่เนาะ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจเบิร์ดสุขูสุคนเด้อพี่น้องที่ติดตามเนาะวันนี้ก็ได้ตู้แช่มาใหม่ ใส่ไลกว่าเดิม ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี